我は全能なる神である。
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขายรหัสช่อง YouTube นะครับสามารถไปติดตามช่องของตลาดซื้อขายช่อง YouTube ได้เลยนะครับซึ่งเขาเนี่ยซื้อขายกันแบบไม่โกงไม่เกียร์นะครับให้ราคาแบบดีมากๆเลยนะพูดคุยแป๊บเดียวจบเลยนะฮะก็สามารถไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับจำไซนั่นเองนะครับซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม One Piece ภาคใหม่นะซึ่งเป็นลิขสิทธิ์แท้ของเซิร์ฟจีนนั่นเองนะครับซึ่งจะเข้าเซิร์ฟไทยไหมเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าเราเนี่ยก็ได้บนแอป สี่สามเก้าเก้านั่นเองนะถือว่า ไม่ lag แล้วก็เน็ตเสถียรดีค่อนข้างจะโอเคแหละนะฮะก็โอเคครับคลิปในวันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาพี่เนี่ยไปต่อสู้ในลานประลองเองนะครับหรือว่าการลง rank นั่นแหละนี่นะฮะจะเป็นการลง rank ซึ่งผมเนี่ยไต่มาประมาณ เจ็ดแปด ตาได้แล้วนะฮะก็ขึ้นมาเป็น rank ลูกปืนผมไม่แน่ใจว่ามันคือ rank อะไรนะโอเคครับกดค้นหาก็เจอทันทีเลยนะซึ่งกดค้นหาแค่ไม่กี่วินะฮะซึ่งเพื่อนๆสังเกตครับผมเนี่ยมีตัวละครอย่างก็อตเอเนลนะครับเป็นตัวละคร rank เอส แล้วก็มี อูซบนะครับเป็นทรงเอคิงเนี่ย rank S นะฮะแล้วก็สโมเกอร์ rank S นั่นเองนะฮะโอเคครับเจอกับคู่ต่อสู้รอบนี้เนี่ยเราน่าจะไหวอยู่นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาพี่เนี่ยไปต่อสู้สองรอบแล้วกันนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะชนะง่ายอยู่นะครับต้องไปรอดูรอบหน้าเนาะโอเคครับเข้ามาครับฝั่งเขาเนี่ยมีเจ้า ฟ็อกซี่ด้วยนะไอตัวผลโซโลนะฮะโอ้โหเปิดมาผมก็โดนเลยฮะจับทุ่มไปก่อนหนึ่งทีแล้วกันโอ้โหโดนล็อกครับไม่เป็นไรฮะหลบมาทีนึงแล้วก็โดดขึ้นไปครับ combo ท่าหนึ่งฮะแล้วก็ต่อยขึ้นท่าหนึ่งไม่โดนครับตัวเขาเนี่ยสายๆอยู่คือจะไม่สามารถโจมตีได้นะตีเข้าไปฮะอาจจะเป็นการ combo นะครับเราก็เน้น combo ไปเรื่อยแล้วกันมาครับลบเอ่อลอกลอกออกมาทีนึง โยกทีนึงฮะฟ็อกซี่ skill มาครับอืม skill น่ารำคาญมากจริงๆแล้วเนี่ยฟ็อกซี่เนี่ยเป็นตัวละครที่ควรจะไปอยู่เป็น support มากกว่านะฮะ combo ไปหนึ่งทีแล้วก็ต่อยขึ้นไปทีนึงฮะแล้วก็โอ้โหเอาตัวสปริงลงมานะฮะซึ่งเป็นตัวละครที่ดีมากนะครับคือแม่งล็อกเรา โอเคฟันเข้าไปดูดตบไปทีนึงนะฮะแล้วก็ต่อยขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการ combo ซ้ำไปนะขาวตัวใสเนี่ยเราก็พยายามหลบออกมาแล้วก็รอ cooldown skill นะฮะแล้วก็โดดมาทีนึงก็วนไปทีนึงครับนี่แต่ไม่โดนนะคือผมเนี่ยก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากนะคือผมก็เพิ่งหัดเล่นนะฮะก็ถ้า combo ผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะโอเคจับทุ่มไปเป็นฝ่ายแล้วที่เป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองนะฮะ มาครับในรอบที่สองนะฮะ ผมเนี่ยเจอกับองค์หญิงวีวีนะ โอเควีวีหลบโอ้ หลบมาทีนึงฮะ skill หนึ่งมาแล้วก็วนไปทีนึงครับแล้วก็ต่อยด้วย combo อีกครั้งหนึ่งนะก็ต่อยด้วย skill สองครับหลบไปได้ไม่เป็นไรฮะซึ่งถ้า combo ติดเนี่ยบอกเลยครับว่าสาหัสแน่นอนเอ้ยหลบมาทีนึงครับอ้าวเสกนกออกมาด้วย หลบก่อนหลบก่อน ไอ้นกตัวนี้มันทำอะไรได้วะเนี่ย ตีวีวีไปก่อนนะฮะตีตัวหลักแล้วก็ skill แล้วก็วนทีนึงแล้วก็ต่อย uppercut ไปอีกทีนึงฮะซึ่งสโมเกอร์เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมากนะครับเนื่องจากควันของมันเนี่ยสามารถทำให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยติดสถานะ stun ได้ด้วยนะฮะ ไอ้นกมันพยายามจิกผมอยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนจะไม่สร้าง damage เท่าไหร่เนี่ย อือมือหนีแล้วท่านผู้ชมเนี่ยเป็นตัวละครที่เหมาะกับเป็นสาย support มากๆนะครับไม่ควรเอามาเล่นนะโอเค skill สามโดดมาดูดตบฟันเข้าไปฮะกระเด็นไปหนึ่งครั้งครับวิวีเจ้านกเนี่ยหายไปแล้วนะดูขึ้นมาฟันฟันฟันเข้าไปครับรู้สึกเหมือนว่าเขาจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะ โอเคโยกมากันอีกทีนึงนะต่อยขึ้นไปอีกทีนึงโอเคฟันฟันฟันซึ่งรอบนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะได้เห็นแค่สโมเกอร์ตัวเดียวนะเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยค่อยเพื่อนๆไปเจอแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมคัดแมตช์ดีๆมาให้แล้วกัน โอเคครับอือโดนมาก่อนฮะอือโดนอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราพยายามซิกออกนะครับแต่ว่าตัวละครฝั่งเขาเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะซึ่งถ้าเจอกับพวกบาร์กี้หรือตัวละครอื่นๆเนี่ยผมกลัวมากเลยนะยิ่งเฉพาะไอ้เจ้าบาร์กี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ combo แบบเร็วมากแล้วก็โกงมากซึ่งผมมองว่าแม่งโกงพอๆกับ rank เอส เอส เลยบาร์กี้นะฮะก็ถ้าใครมีเนี่ยแนะนำให้เล่นเลย โอเคครับรอบสุดท้ายครับเจอกับคนบนเกาะท้องฟ้านะฮะซึ่งผมจำชื่อตาแก่นี่ไม่ได้เหมือนกันโอเควนไปทีนึงครับแล้วก็ uppercut ตาแก่ไปทีนึงก็ฟันทุ่มไปอีกทีนึงฮะ อ่าซึ่งตอนนี้เนี่ยผม up skill ขึ้นมาเป็น rank สองนั่นเองนะฟันฟันฟันเข้าไปฟันเข้าไปฟันเข้าไปจริงๆเนี่ยมันน่าจะตกลงทะเลไปได้นะ <laughs> ไปเจอไอ้ปลาที่มันมีผลปีศาจเอ็ดนะ ตึ๊บแล้วก็วนไปทีนึงครับแล้วก็ uppercut ไหม บับขึ้นไปนะฮะ ตีตีเข้าไปครับโดน combo เข้าไปซึ่งเขาไม่หลบเลยเขาพยายามไม่หลบเลยนะ ต่อยเข้าไปทีนี้ก็ไม่โดนครับเนื่องจากตัวเขาเนี่ยเป็นตัวใสอยู่นั่นเอง ลบออกมาก่อนนะฮะรอ skill แล้วก็ต่อยเข้าไปครับไม่มีชั้นเชิงเลยเหรอลม ยกไปทีนึงฮะ โอ้โหไม่โดนนะผู้ชม ตีอีอี <laughs> ติดครับมันติดนะที่จริงต้องกด skill เพื่อน support นะครับแต่ว่าเราไม่มีละ support เราสามารถใช้ได้สองครั้งต่อ turn นะฮะก็เลยจะโดนยำเละๆแบบนี้ไปก่อนนะฮะโอเคเฮ้ยหลบก่อนได้ฮะต่อยเข้าไปครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้ skill ของตัวละครทุกตัวนะเพราะผมตอนนี้เนี่ยเล่นตัวละครอยู่ไม่กี่ตัวนะฮะฟันเข้าไปต่อยเข้าไปอีกทีนึงครับชากตบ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 บับเข้าไปเนี่ยเต็มที่เลยครับก็ เค โอ ไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปหาแมตช์อีกแมตช์หนึ่งแล้วกัน เราก็มาเจออีกแมตช์หนึ่งแล้วนะฮะโอเคเราจะเอาเจ้าเอเนลเนี่ยไปอยู่แถวหน้าแล้วกันนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ดู skill ของเอเนลด้วยนะซึ่งผมคิดว่าน่าจะทำ combo ได้อยู่นะฮะโอเคไปเจอกันหน่อยแล้วกันนะครับฝั่งเขาใช้ตัวละครอะไรบ้างโอ้โหมาอะไรฮะตัวละครอย่างบาร์กี้นะครับตัวละครที่ผมเนี่ยกลัวมากๆเลยนะเพราะผมเคยเจอกับมันแล้วผมสู้ไม่ได้นะครับไม่รู้เทคนิคในการหลบ skill ของบาร์กี้โอเคครับฝั่งเขามีสโมเกอร์ด้วยนะ มา ฝั่งเขามีสโมเกอร์โรบินแล้วก็เจ้าบาร์กี้นะฝั่งผมมีเอเนลนะครับแล้วก็ โซงีคิงแล้วก็สโมเกอร์นะโอเคตีไปก่อนแล้วกันนะฮะเจอสโมเกอร์ไหวอยู่นะครับนี่เขาลูฟี่มาเป็น support นะหลบก่อนแล้วก็ฟันนี่สโมเกอร์มันเร็วมากฮะ ผมพยายามกด dash ออกนะเสกมังกรออกไปครับสามารถดันออกไปได้หน่อยแต่ก็ skill สองเข้าไปไม่โดนนะครับแล้วก็ฟันเข้าไปสายฟ้าลงบับนี่ฮะสมกับเป็นตัวละคร rank เอส ครับสามารถ combo ได้อย่างต่อเนื่องฮะโอ้โหสโมเกอร์มันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ dash ออกมาก่อนครับนี่ขนาดเรา dash ออกมานะเรายังไม่หลบการโจมตีของเจ้าสโมเกอร์ได้เลย ไปครับ skill สามบึ้มลงไปฮะไม่โดนแล้วก็ skill สองตามไปครับ combo ไปหนึ่งครั้งสายฟ้าฟาดฝ่าลงมาโอเคครับหลบออกมาจากสโมเกอร์โอ้แต่ว่าหลบไม่ได้ฮะพยายามกดมังกรอยู่อย่างต่อเนื่องครับแต่ไม่สามารถกดได้เหมือนกันสโมเกอร์พยายามฟันใหญ่ๆผมเอาโซโลลงมาครับเพื่อขัดสโมเกอร์ในตอนฟันเนี่ยไปเลยครับมังกรพักแล้วก็ตีตีเข้าไปครับ combo ครับ ulti มาแล้วท่านผู้ชมไปฮะมาเลยครับ ulti ของเทพก็อตเอเนลครับกลายเป็นร่างใหญ่ขึ้นมาฮะเสกสายฟ้าลงปุ๊บ โคตรเท่ครับแอนิเมชันท่าของ rank เอส เอส นั่นเองเนี่ยฮะโอเค เค โอ เลยครับแรงจัด มาครับก็ในรอบที่สองครับเจอกับบาร์กี้นะซึ่งผมหลบ skill มันไม่เป็นอ่ะสายฟ้าไปก่อนรายการครับ skill หนึ่งเข้าไปโอ้โหมาแล้ว skill ลูกบอลเนี่ย skill สุดโกงนะครับคือมันดันเราแบบโหดมาก พยายามจะใช้มังกรให้ผลักดันบาร์กี้ออกไปนะครับแต่ว่าเนื่องจากตัวละครมัน skill เร็วอ่ะ โอ้ย ผลักออกไปก็ได้ก่อนฮะ skill ไปโอ้โหนามิลงมาครับโอ้โหหลบไม่ทันฮะ โอ้ยซึบหลบซื้อได้ออกมาฮะฟันฟันครับไม่โดนว่ะ บาร์กี้เล่นงานผมยังต่อเนื่องฮะ เค โอ ไปเลย ถ้าก็อตเองเนี่ยเราตายแล้วเนี่ยเราจะเอาตัวอะไรไปสู้เขา ต่อมาแค่สโมเกอร์นะครับสโมเกอร์ผมก็ไม่ทันนะเนื่องจากเป็นตัวละครที่สามารถพุ่งเข้าไปได้ก็จริงแต่ว่าไอ้ลูกบอลมันเนี่ยคือหลบไม่ได้จริงๆ โอเคครับมาต่อ skill หนึ่งก็ไม่ได้นะฮะ โอ้พยายาม dash ก่อนฮะพยายาม dash ก่อน <laughs> ซึ่งบาร์กี้เป็นตัวละครที่น่ารำคาญมากๆผมเบื่อมากเลยต่อยไปครับเดี๋ยวผมจะปั้นบาร์กี้มาแทนสโมเกอร์มั่งว่ะ แม่งต้องเจอนะ ซึ่งทรงไอคิงกับก็อตเอเนของเราเนี่ยคือดีละนะฮะเราต้องเอาตัวละครเจ้าบาร์กี้เนี่ยลงมาเล่นด้วยแต่เพื่อนๆดูดิผมผมพยายามหลบแล้วนะแต่ผม dash ออกไม่ได้เนี่ยจะจับทุ่มก็จับไม่ทันเนี่ยเอ้ยเน็ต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  เอ้ยเป็นเพราะเน็ตด้วยป่าวะผมกด skill ไม่ติดเลยนะเพื่อนๆนะ โอ้ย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  แต่เน็ตผมเหลืองมาก หรือเป็นเพราะเน็ตด้วยเนี่ยทำไมผมกด skill ไม่ติดวะ ไม่เป็นไรฮะพยายามเล่นต่อไปพยายามเล่นต่อไปโอ้ย ping แล้วท่านผู้ชม ไม่เป็นไร คือนานๆทีมันจะมี ping นะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมเล่นมันก็ไม่ ping หรอกนะแต่ว่าเวลาอัดคลิปบ้างผมไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคโดนบักกี้ย้ำอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราต้องปล่อยสโมเกอร์ตายแล้วแหละ นะต้องไปรอลุ้นกับโซงเงคิงนะครับว่าระยะไกลเนี่ยจะพอสู้กับบักกี้ได้ไหมซึ่งผมก็มองว่าไม่ได้นะฮะเพราะว่าบักกี้เป็นตัวละครที่ลูกบอลมันเนี่ยโกง โกงมากเลยฮะ มาครับก็เพื่อนคนไหนเนี่ยมีแนวทางหลบ skill ของบาร์กี้ก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะฮะมัน dash ไม่ทันเพื่อนๆโอ้ยซึบหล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 บออกมานะครับซึ่งผมอืมอ๋อ ไปฮะโอเคได้ทุบอยู่ครับซึ่งผมเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า skill นี้คืออะไรคือลองใช้นะ โอเค dash ออกมานะครับเขาไม่โดน skill หนึ่งคือไม่สามารถต่อ combo ได้ครับคือถ้าโดน skill หนึ่งเนี่ยเขาจะลอยขึ้นบนฟ้าแล้วผมเนี่ยสามารถต่อ combo ได้นะคือเพื่อนๆดูมันดิมันฟันน่าเกลียดจัดแล้วผมไม่กระพริบสักทีวะเนี่ย โอ้โหมันน่าเกลียดเกินดูเพื่อนๆดูนะผมร่วงลงมาแล้วผมยังไม่กระพริบเลยโอเคกระพริบได้สักทีฮะ dash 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 ยิงไม่ดีแล้วก็ combo โอ้โหไกลเกินครับเพื่อนๆ ไป skill หนึ่ง stun ไม่โดนอีกไงมันวิ่งมาแล้วแล้วก็ฟันฟันอีกแล้วฮะ โดน combo อีกแล้วครับผม เฮ้ย <laughs> อย่างนี้โดนปืนใหญ่บากี้ไปเนี่ยหลบก่อนฮะโอ้ยโอ้ยตัวกระพริบสักทีสิลูกเออ เออเออเออโอ้เป็นผู้ถูกกระทำครับระบบเป็นผู้ถูกกระทำครับทรงคิงเราจะล่วงแล้วเอาแล้วฮะท่านผู้ชมครับปืนใหญ่บาร์กี้เป็นการปิดฉากผมแล้วฮะมาแล้วครับกระสุนบาร์กี้ครับบึ้มเข้าไปฮะผมก็ล่วงเหมือนกันนะครับ เค โอ โอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมแพ้แล้ว